Hello everybody ทุกคนนี้เราจะมาสวบเส้นแบบสไตล์ใหม่กันจ้ะพาออกจากหมาล่าฝั่งจีนมาสู่เฝอฝั่งเวียดนามบ้างไม่ต้องไปไกลถึงเวียดนามนะที่เพชรเกษมเขาก็มีร้านนี้เพื่อนไปเจอมาแล้วนางหยิกหลังฉันบอกว่าให้มากินให้ได้ถึงก็ติ๊กเลือกของแล้วก็ปรุงน้ำจิ้มน้ำจิ้มเขาก็จะมีสองอย่างให้เราเทเท่าๆกันใส่พริกกระเทียมมะนาวหลังจากนั้นชิมซวบเข้าไปโอ้โหอร่อยแบบตาแตกมากแม่แรกสั่งไม่กี่ถาดหรอกพอชิมน้ำจิ้มสั่งเพิ่มค่ะจัดมาชิมน้ำจิ้มแล้วพิธีกรรมต่อมาชิมน้ำซุปฮูบเข้าไปแล้วหุยน้ำซุปมีความหอมสุดๆและนี่เป็นที่มาของเฝอหม้อรวมเพราะทุกอย่างรวมอยู่ในหม้อเปิดฉากด้วยน้องหมูเกรดพรีเมียมที่เราไม่รู้จักชื่อเห็นแล้วดูดิฉ่ำมากสุดๆดูมันจุ่มน้ำจิ้มหลังจากนั้นวืมเข้าปากไปค่ะสาวน้อยร้อยลีลาโอ้ยมันแตกปุปะอร่อยสะใจแบบนี้ปล่อยไว้ไม่ได้มาเบิ้ลกันเถอะทุกคนแต่รอบนี้ใส่น้องลูกชิ้นปลาเข้าไปด้วยเอาน้องมาห่อกลัวน้องหนาวจุ่มน้ำจิ้มแล้ววับเข้าปากโอ้ยฉันยังจำรสชาติตอนนั้นได้อยู่เลยอร่อยสุดๆถ้าลูกชิ้นปลาจะปังขนาดนี้ก็เอามาเสียบไม้จุ่มน้ำจิ้มแล้ววัมเข้าปากไปเลยสิคะโอ้โหเกรดดีสุดๆฉันสงสัยเลยว่าเขาซื้อมาจากไหนขออีกสักสองลูกมับเข้าไปสั่งเพิ่มได้ไหมเนี่ยแต่ต้องอดใจไว้เพราะเส้นเฝอที่ฉันอยากลองอยู่ข้างหน้าแล้วไปคิดมาอยากกินเฝอหน้าหมูนุ่มมาแกก็เลยเอาหมูนุ่มมาลวกแบบนี้หลังจากนั้นโรยน้ำซุปฉ่ำๆลงไปตามด้วยน้ำจิ้มมับเข้าปากดูดหวบหวบโอเคเส้นเหนียวสุดๆต่อยคำฟับเข้าปากดูดกรุบโอ้โหเกือบไม่ทันซดแล้วนะสวบด้วยความเร็วแสงฟับดูดพูดเป็นไงคนดูงงเจอหมัดรัวเข้าไปโต๊ะเขามีป้ายบอกไว้อยู่ว่าถ้าเอาหมูมาจุ่มกับไข่แบบนี้แล้วเอาลงหม้อเราจะได้หมูนุ่มแบบสุดพิเศษไหนมาลองดูซิเอามาต้วยกับน้ำจิ้มน้ำจิ้มจะหมดแล้วฟับเข้าปากดูดหวบโอ้ยเลิศมากๆเมนูต่อมาขอตั้งชื่อว่าไข่หยุดนะหมูล้อมไว้หมดแล้วเอาหมูเด้งมาใส่ในกระบวยหลังจากนั้นเอาไข่แดงไปใส่ไว้ตรงกลางโรยน้ำจิ้มแล้วทำการซวบไข่ทันทีไข่ที่นี่กินดิบได้เพราะเกรดพิเศษแล้วหมูก็สุกแล้วด้วยน้องแค่ชมพูนิดหน่อยท้ายด้วยเต้าหวยนมสดว่าแล้วก็ซวบเข้าไปหุยหอมอร่อยมากอะซดเลยแล้วกันแล้วให้ทุกคนดูเนื้อมะพร้าวดีชิ้นใหญ่มากจะไม่เชื่อว่าอร่อยก็ซดหมดถ้วยไปเลยสิคะใครอยากตามมากิน
วัน แต่ รี ไม่ ตอน ชิป และ เปิด แต่ แบบ ถ้า แต่ คิด มัว บน เอา ไข่ ตบ เดี๋ยว ใคร
search map ตามนี้เลยนะคะเฝอหกเก้าซุกี้หม้อไฟสไตล์เวียดนามตามมาที่จอดรถอยู่ฝั่งตรงข้ามกับเซเว่นนะจ๊ะสามารถเข้าจอดได้เลยค่าเสียหายสองร้อยสามสิบห้า
ใคร